สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919 นะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสา ร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชราราชธิดา ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา พระเทพรัตนราชสุดา เทศบาลตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดนั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการจัดหาน้ำกินน้ำใช้นะคะ ในพื้นที่บ้านโป่งขามฝาด หมู่ 7 ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลาก และเป็นการกำจัดวัชพืชที่เกิดตามธรรมชาติ ริมฝั่งคลอง อีกทั้งประชาชนได้มีแหล่งน้ำสำหรับทำการเพาะปลูก พืชผลทางการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง และเป็นที่กักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝน ณ บ้านโป่งขามฝาด หมู่ 7 ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินงานก่อสร้างอาคารบริการน้ำดื่ม RO ให้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านดอยล้าน เพื่อให้นักเรียนมีน้ำสะอาดดื่มไว้สำหรับอุปโภคบริโภค ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านดอยล้าน หมู่ 4 ตำบลวาวี อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ